ผมยอมแล้วผมสู้ไม่ได้แล้วผมก็ยอมแพ้ อะไร ทำพวกผมรุนแรงแท้เอาเอสหก มาบิน ทิ้งระเบิดอะตูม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 แล้ว ทำไมไม่สงสารพวกผมบ้าง กองทัพกัมพูชา พวกเขมรเราเนี่ยไม่มีเครื่องบิน แต่พวกท่านมีเยอะแยะเลยเมื่อวานนะ มาถึงก็ตูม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  ไอ้นี่ก็มาตูมตูมตูม ไม่พูดไม่จากันเลย ยิงปืนใหญ่มาทั้งวันเลยแล้วก็ยิงมันด้วยนะ ปืนใหญ่ เมนไม่มี มีแต่ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเมื่อหกสิบปีที่แล้วมันจะไปยิงถูกอะไร ต้องขอโทษที่ยิงไปถูกโรงพยาบาล ของท่าน เพราะทหารของผมมันไม่มีประสบการณ์ มันได้ของเล่นใหม่มันยิงยังไม่เป็นเลย ยิงไปด้วยมันไปไล่สดด้วยนะ เขาก็ส่งไอ้พิกัดไปให้ไอ้เครื่องบินนะ มาทิ้งระเบิดไอ้ตรงไอ้จรวดเรานะพังกระจุยกระจายเลย